สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สาวยโสโชว์เหนือชั้น มาแล้วครับกระดานที่หนึ่งสาวยโส ขอปะทะกับหมากฮอสขั้นเทพครับ สาวยโส มา 2-3 ครั้งแล้วนะครับ ในโชว์ฝีมือ ที่ผ่านมา เยี่ยมยอดนะครับ แต่คราวนี้จะเยี่ยมยุทธเหมือนเดิมไหมครับ อู้มาอย่างนี้สาวยโสจัดการเลยครับ โยนให้กิน แล้วก็กินสองโอ้โห ได้เปรียบทันทีนะครับ ได้เปรียบตั้งแต่ตาที่หนึ่งเลยนะครับ อย่างนี้ก็โชว์ของได้ โชว์ฝีไม้ลายมือได้อีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมให้กำลังใจ หมากฮอสขั้นเทพ ครับมาถึงตอนนี้สาวยโสยังได้เปรียบหมากอยู่ครับ นี่ครับวันนี้เล่น3กระดานครับ มาลองลุ้นดูว่าสาวยโสจะโชว์ได้กี่กระดาน กระดานที่หนึ่งนี้ สาวยโส กุมความได้เปรียบ กับยังจะเข้ากินฟรีอีก เข้ากินฟรีครับ ครับกินฟรี หมากก็เหลือเฟือนะครับ ขั้นเทพยังไม่ยอม นี่ครับ อย่างนี้ก็ทำอะไรอีกไม่ได้แล้วครับ ดูต่อไปนะครับว่าขั้นเทพจะมีอะไร ได้คืน สักหมากไหมครับ แต่ดูแล้วน่าจะ ไม่มีโอกาสแล้วนะครับ จบกระดานที่1นะครับสาวยโสขึ้นนำ 1-0 ครับ กระดานที่2ยังเด็ดขาดอยู่นะครับสาวยโส นี่ครับกระดานนี้ก็ สาวยโสยังดูดีกว่านิดหนึ่ง มาอย่างนี้ก็ โดนเลยครับ โดนกินฟรีเลยครับแบบนี้นะครับ เห็นเลยครับ ครับ เข้ากินฟรีก็ได้เปรียบทันที ครับ ได้เปรียบ ขั้นเทพหยุดแล้วครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับสาวยโสขึ้นนำ 2-0 ครับ กระดานที่3กระดานสุดท้าย มาลองลุ้นดูว่าสาวยโสจะแบ่งแต้มให้หมากฮอสขั้นเทพสักแต้มไหมครับ นี่ครับ โอ้โหรัดกุมมากนะสาวยโส นี่ครับ ดูว่าสาวยโสจะมี ความพิเศษหรือได้โชว์อะไรอีกไหมนะครับในกระดานที่3นี้นะครับ โอ้โห นะอุดไว้อุตลุดเลยครับ โอ้มาอย่างนี้ก็โดนสิครับ ขั้นเทพไปแล้วครับในกระดานสุดท้ายนี้ ทำให้สาวยโสได้โชว์ฝีมือ อย่างเหนือชั้นครับจบเกมสาวยโสชนะขาด 3-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ